ประเด็นตายมันมีอยู่แค่ 2-3 ประเด็น ประเด็นตายที่หนึ่งก็คือเรื่องนักโทษเทวดา ประเด็นตายที่สองก็คือ เรื่องปราบปรามขบวนการนำเข้าตีนไก่เถื่อน สองประเด็นนี้ จะเป็นสองประเด็นที่นำมา สู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ล้มเศรษฐาจริงแล้ว วันนี้จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป็นการทั่วไปนะ เรียกว่าการอภิปรายทั่วไป แบบไม่ลงมติ ตามมาตรา 153 ก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ไม่มีการลงมตินั่นแหละครับ แล้วเขาจะอภิปรายเรื่องอะไร ก็ต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายเห็นว่า สิ่งที่สมาชิกวุฒิสภาจะอภิปรายวันนี้ ให้ท่านติดตามนะครับ จะเบิกเลิกโดยสวเสรีสุวรรณภานนท์ จะอภิปรายเปิดหัว ในที่ประชุมประมาณ1 ชั่วโมง หลังจากนั้นจะมีการอภิปรายเรื่องปัญหาด้านเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน ไล่มาเลยครับสวสถิตลิมพงษ์พันธ์จะพูดเรื่องปัญหาด้านเศรษฐกิจและปากท้องของพี่น้องประชาชน สวประเสริฐ ปิ่นปฐมรัฐก็จะพูดเรื่องดิจิตอล การบริหารงานเรื่องดิจิตอลและเรื่องการ สร้างพื้นฐาน การศึกษา ของคนในประเทศเรามันล้มเหลว หลังจากนั้นสวเฉลิมชัยเฟื่องคอน ก็จะกระหน่ำเข้าไปอีกครับ ประเด็นดิจิตอลเหมือนกัน นโยบายแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย มันเป็นยังไงทำไมไม่ทำ ทำแล้วมันล้มเหลวจะทำยังไงทำไม่ตรงปก หลังจากนั้นสวสุรเดชจิรัตติเจริญก็จะกระหน่ำไปอีกครับ ปัญหาด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างไทย ระหว่างทะเลอ่าวไทยกับทะเลอันดามันหรือแลนด์บริดจ์ และจะ เจาะลึกไปถึงความล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจ ของรัฐบาลในพื้นที่ภาคใต้ จากนั้นสว อนุศักดิ์คงมาลัยก็จะพูดเรื่องเศรษฐกิจฐานราก และการปฏิรูปประเทศด้านสิทธิมนุษยชน สวรณวลิต ปริยฉัตรกูลนี่แหละครับ ที่สนธิยานเอาไปร้อง จะอภิปรายเรื่องการแก้ปัญหาการปราบปรามกระบวนการลักลอบนำสินค้าปศุสัตว์จากต่างประเทศ เข้ามาในประเทศนั่นคือพวกหมูเถื่อนพวกตีนไก่เถื่อนนี่เขาจะอภิปรายกัน และจะอภิปรายกรณี ที่ดินสปก.ที่มีการทุจริตกันนี่แหละครับ จากนั้น นายสมชายแสวงการ ก็จะอภิปรายเรื่องปัญหานโยบายดิจิตอลวอลเล็ต และ เจาะลึกไปที่ขบวนการ ยุติธรรมที่เอื้อ ให้เกิดนักโทษเทวดาชื่อทักษิณชินวัตรนี่สวสมชายแสวงการจองกฐินตรงนี้ หลังจากนั้นสวถวิลเปลี่ยนสีก็จะ กระซวกกระทืบซ้ำเข้าไปอีก เรื่อง ปัญหากระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายก็คือเรื่องนักโทษเทวดานี่แหละครับ จากนั้นสวประพันธ์คูณมีก็จะกระซวกกันนำเข้าไปอีก เรื่อง ทุจริตสปก. 4-01 กระชากหน้ากากไอ้โม่ง ตัวจริงออกมา หลังจากนั้นสวอุปกิตก็จะพูดเรื่องกระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายก็เรื่องนักโทษเทวดาอีกแล้วครับ เสร็จจากเรื่องนักโทษเทวดาแล้วสวคำนูนสิทธิสมานก็จะเปิดประเด็น เรื่องสำคัญที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่างตระกูลสองตระกูลที่ปกครองประเทศสองประเทศ นั่นคือปกครองประเทศไทยกับปกครองประเทศกัมพูชา จะพูดคุยเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยที่กัมพูชาเขา ขีดเส้น พรมแดนในทะเลของเขาเอาเกาะกูดครึ่งเกาะไปเป็นของเขา จากนั้นสวพลเรือเอกพัลลภตมิตรสานนท์เนี่ย จะพูดถึงประเด็น ในพื้นที่ทับซ้อน รอบ บ้านเรานี่ทั้งพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ทั้งพื้นที่ทับซ้อนบนบก ว่ารัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนี่ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ จากนั้นสวเจตศิระธรานนท์ก็จะพูดปัญหาเรื่องนักโทษเทวดาอีก วนเข้ามานักโทษเทวดาอีกแล้ว หลังจาก พูดถึงปัญหานักโทษเทวดาแล้วก็จะพูดถึงเรื่องนโยบายสาธารณสุข ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ความล้มเหลวในด้านสาธารณสุขของรัฐบาลนายเศรษฐา จากนั้นสวณรงค์ สหเมธาพัฒน์ก็จะกระหน่ำเข้าไปอีกว่าระบบสาธารณสุขของประเทศไทยมันล้มเหลวยังไง ทำไมรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินไม่แก้ จากนั้นพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองาม นี่น่าจะเป็นญาติกับวิษณุเครืองามนะสวคนนี้จะพูดปัญหาเรื่องการศึกษาสังคมและการสาธารณสุขของประเทศไทยที่ล้มเหลว หลังจากนั้นก็จะเจอกับสว นิสตาเวชยานนท์นี่ก็จะพูดเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ล้มเหลวครับ รัฐบาลนายเศรษฐาแก้ปัญหาล้มเหลวสวออนกาดกระโทก จะพูดเรื่องการศึกษาที่ล้มเหลวสว เฉลาพวงมาลัยนี่แหละครับเรื่องการศึกษา โดยเฉพาะการบริหารงานกระทรวงศึกษาที่ไม่ไปหน้ามาหลังนี่จะถูกกระชากหน้ากากออกมา นอกจากนั้นแล้วสวดิเรก เจนคองธรรมก็จะมาพูดถึงการรับปาก ของพรรคเพื่อไทย ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญสวอำพลจินดาวัฒนะ จะ พูดถึงการยกเลิก การปฏิรูปประเทศ และยุติกระบวนการปฏิรูปประเทศ ของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินสวสุวัฒน์จิรพันธ์จะพูดเรื่องปัญหาต่างประเทศการท่องเที่ยว การวางตัวไม่เป็นกลางของรัฐบาลนายเศรษฐา และ การบริหารกระบวนการยุติธรรม ส่งเสริมให้เกิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสวภัทราพรวรามิตร ก็จะกระหน่ำเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทและก็แลนด์บริดจ์สวพล ตำรวจโทคานิต มหาถาวร ก็จะพูดเรื่องปัญหายาเสพติด พูดเรื่องแรงงานเถื่อนการรีดไถแรงงานเถื่อน และก็การตบทรัพย์ในวงการศาสนาสวจตุรงค์เสริมสุข ก็จะพูดเรื่องความทุกข์ของประชาชน ในเรื่องการได้รับการบริการ30 บาทรักษาทุกโรค และก็พลเอกสราวุธชลออยู่ จะวกเข้ามาที่พื้นที่กรุงเทพมหานคร เรื่องการจัดวางผังเมืองที่เอื้อให้กับนายทุน โดยเฉพาะนายทุนอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็จะปิดท้าย สรุปการอภิปรายโดยสวเสรีสุวรรณพันธ์ ท่านทั้งหลายครับ สิ่งที่เรากำลัง รออยู่ก็คือสวท่านใด จะเสริมเรื่องการเลี่ยงภาษีสวท่านใดจะเสริมเรื่องของการโกงผู้ถือหุ้นสวท่านใด จะพูดเรื่องไซฟอนเงินไปต่างประเทศสวท่านใดจะพูดเรื่องการเอาสาธารณสมบัติไปหาประโยชน์นี่ก็ต้องจับตามองนะครับ เพราะเรื่องนี้ จะมีการดำเนินการหลังการอภิปราย ทั่วไปโดยไม่ลงมติของสมาชิกวุฒิสภา จะมีการไปดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ไปยื่นองค์กรอิสระให้ดำเนินการเอาผิด ไม่ว่าจะเป็นกรณีเลี่ยงภาษี ไม่ว่าจะเป็นกรณีโกงผู้ถือหุ้น กรณีไซฟอนเงินไปต่างประเทศขายที่ดินให้ต่างชาติ และการเอา สาธารณสมบัติ ไปหาประโยชน์ เข้าตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจับอาการได้ว่าน่าจะมีกระบวนการในการล้างแค้นกัน ท่านทั้งหลายครับ การอภิปรายเรื่องขบวนการ ลักลอบนำเข้าสินค้าปศุสัตว์จากต่างประเทศเข้ามาในประเทศตีนไก่เถื่อนหมูเถื่อนกรณีสปก. 4-01 การเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด จะมีคนที่ถูกอภิปรายทั่วไปครั้งนี้ หนึ่งก็คือตัวนายกรัฐมนตรี สองก็คือรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและก็กระทรวงเกษตร นี่คือ 4-5 หน่วยการหลัก ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษากระทรวงเกษตรนี่4หน่วยงานหลักนะครับ ที่ถูกอภิปรายในเรื่องนี้แล้วก็ ตัวนายกรัฐมนตรีซึ่งรับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และ ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ รับผิดชอบต่อ การบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นในกระทรวงยุติธรรม 4-5 กระทรวงหลัก ที่จะถูกอภิปรายในครั้งนี้เนี่ย ก็ต้องดูครับว่า ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลัง กระทรวง สาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงยุติธรรมหรือกระทรวงเกษตรและก็ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะชี้แจง ประเด็นสำคัญสำคัญนี้ ได้ไหม แต่ที่ผมบอก กับท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับ ประเด็นตาย มันมีอยู่แค่ 2-3 ประเด็น ประเด็นตายที่หนึ่งก็คือเรื่องนักโทษเทวดา นี่ตายทั้งนายกรัฐมนตรี ตายทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ประเด็นตายที่สองก็คือ เรื่อง ของ การ ปราบปรามขบวนการนำเข้าตีนไก่เถื่อนหมูเถื่อนและ การออกสปก. 4-01 นี่คือประเด็นตาย สองประเด็นนี้ จะเป็นสองประเด็นที่นำมา สู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เป็นผล ต่อการปรับคณะรัฐมนตรี ไม่ต้องไปห่วงกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพราะกระทรวงศึกษาธิการนี่ภูมิใจไทยเขาจะคืนให้เพื่อไทยอยู่แล้ว